ขยะต่างๆที่เกิดจากแฟชั่นเนี่ยเยอะมากๆมากๆมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับที่ถูกนำมารีไซเคิลได้จริงๆที่เหลือก็คือกองเป็นภูเขาเสื้อผ้าที่ดีที่สุดคือเสื้อผ้าที่เรามีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่เมื่อซื้อมาแล้วอย่าใช้แบบทิชชู่ สวัสดีครับ ชื่อนายยานกร แจ่มนิยมนะครับ ชื่อเล่นชื่อเซฟครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Swapshop ครับ ในปัจจุบันนะครับทรัพยากรแบบว่าสินค้าทางแฟชั่นอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบแอบล้นโลกแล้ว แล้วขยะต่างๆที่เกิดจากแฟชั่นเนี่ยเยอะมากๆมากๆมันจะมีคำหนึ่งแบบใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับไปใช้ใหม่เอามารีไซเคิลทุกครั้งที่เรามีงานโรงเรียนอะไรแบบนี้เราจะมีการรีไซเคิลเสื้อผ้าต่างๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมถึงแม้เราจะไปซื้อขยะมาก็ตามแล้วก็มาแต่งแต่งเป็นชุดอะไรแบบนี้แต่ว่าในความจริงแล้วนะครับเสื้อผ้าที่ถูกนำมารีไซเคิลอ่ะถ้าเอาจากแค่ประเทศจีนเนาะประเทศจีนก็คือแบบผลิตรายใหญ่แล้วก็ซื้อสินค้าเยอะมากๆมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับที่ถูกนำมารีไซเคิลได้จริงๆที่เหลือก็คือกองเป็นภูเขา ฉันก็ซื้อเสื้อผ้าที่มันถูกอยู่แล้วนี่มันง่ายอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจ่ายไปจริงๆมันไม่ใช่แค่มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สามร้อยแต่จริงๆแล้วมันคือทั้งชีวิตของคนที่ผลิตเองแล้วก็ทรัพยากรบนโลกที่เรากำลังสูญเสียไปด้วยอันนี้เราไม่ได้เสียแค่ตัวเงินครับเราเสียทั้งทรัพยากรบนโลกแล้วก็คนที่เขาทำอยู่ด้านหลังเขาก็ถูกกดขี่ด้วยคิดดูสิครับว่าเราเสียเงินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วคนที่เขาทำให้เราเขาได้เงินต่อตัวเนี่ยเท่าไหร่แล้วคนที่เขาเป็นเจ้าของอันนั้นเองเขาได้ตัวละเท่าไหร่กำไรนี่ผมว่ามันก็น่าจะลงที่ฝั่งนายทุนค่อนข้างเยอะ เสื้อผ้าที่ดีที่สุดคือเสื้อผ้าที่เรามีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่ถ้าเกิดเรามีเสื้อผ้าที่แบบเราหมดใจแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเออเราอยากหาสไตล์ใหม่เราเข้าใจในความวัยรุ่นนั้นคุณก็สามารถที่จะซื้อเสื้อผ้ามือสองได้ในบางเวลาคือเราสามารถแชร์กับเพื่อนได้หาอะไรที่มีอยู่แล้วเสื้อผ้าพ่อเสื้อผ้าแม่เสื้อผ้าเพื่อนจุบมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเรารู้สึกว่ามันมีทางอื่นที่มากกว่าการซื้อใหม่เสมอแต่ว่าเราลองหาดูแล้วหรือยังซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้มันมันไม่ผิดเลยค่ะที่คุณจะซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่เมื่อซื้อมาแล้วอย่าใช้แบบทิชชู่ <laughs> ใช้ให้รู้คุณค่าจริงๆรู้ถึงความจำเป็นจริงๆรู้ว่าเออเราซื้อมาใส่เราไม่ซื้อใช้แล้วทิ้ง เซฟหรอใช้ทั้งโอ้ยเสื้อผ้าแม่หาเสื้อผ้ามือสองแล้วบางครั้งเองเราก็มา swap นี่แหละก็คือร่วมจัดงานเองร่วมกิจกรรมเองแล้วก็ swap เองด้วย ทุกคนน่ะจะมีเสื้อผ้าตัวนึงที่เรารู้สึกว่ามันก็สวยอยู่สภาพมันก็ดีอยู่แต่พอมันมาอยู่กับตัวเราแล้วเรารู้สึกมันอาจจะยังไม่โอเคนะอะไรแบบนี้พอมันไปอยู่กับตัวคนอื่นเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันกลายเป็นตัวโปรดของเขาไป Swapshop ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าที่คุณสามารถซื้อก็ได้หรือว่าจะเอาเสื้อผ้าที่ตัวเองแบบว่าหมดใจมาแลกเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้คนนะสามารถหมุนเวียนเสื้อผ้าของที่เขามาต้องการแบบว่าจะแบบโละแต่ว่าก็ยังสภาพดีอยู่เข้ามาได้ด้วย เซฟอะเคยแบบว่าอยากจะทำหอบผ้ามาแลกตั้งแต่แรกแล้วเซฟเคยจะจัดที่มหาลัยแต่ว่าเราติดในเรื่องของแบบโควิดต่างๆอันนี้เราเราก็ไม่ได้จัดมีเพื่อนนะครับชวนมาเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองด้วยกันแบบว่าที่ห้างห้างนึงอะไรแบบเนี้ยครับแล้วช่วงนั้นเขาก็แบบว่าเออมันน่าจะสนุกดีนะเราจะได้ลองเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราเคยเป็น volunteer ให้กับตัว Fash Ref เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากทาง Fash Ref ค่อนข้างเยอะเขาพูดในเรื่องของการ swap เสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยครับเซฟก็เลยมีไอเดียเสริมในเรื่องของการที่มี swap เสื้อผ้ามาด้วยในงานนั้นน่าจะดีเราก็รู้สึกว่าเด็กวัยรุ่นน่ะเขามีความเข้าใจในเรื่องของ Fast Fashion ในการ conscious consumption อะไรอย่างเงี้ยน้อยเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำยังไงดีนะทำให้เขาได้เข้าใจในเรื่องแบบนี้ในตระหนักในสิ่งแวดล้อมโดยที่ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบยัดเยียดแล้วก็ได้เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วยเราก็เลยแบบว่าอยากสร้างระบบที่เราสามารถที่จะหมุนเวียนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยได้หลายๆครั้งใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนสไตล์เราเข้าใจในเรื่องของวัยรุ่นที่แบบอยากจะเปลี่ยนสไตล์อยากจะลองอะไรใหม่ๆก็เลยแบบอยากให้เขาได้อ่ะอยากลองใช่ไหมมาลองตรงนี้ได้โดยที่คุณไม่ต้องไปบริโภคในการต้องผลิตใหม่นะต้องไปซื้อมือหนึ่งอย่างเดียวนะหรือว่าซื้ออะไรที่แบบคุณภาพไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันเป็นแบบเป็น fast fashion แต่ว่าคุณก็พยายาม consume อย่างมีสติแล้วก็พยายามหาความจำเป็นอยู่เสมอ
เสื้อผ้าไปเที่ยวมันก็จะมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ได้ไม่กี่ครั้งไม่ใส่แล้วเราก็เลยตัดปัญหาโดยการที่เราเอาเท่าที่เรามีไปแล้วคิดว่าจะได้ใส่เหมาะกับทริปนี้เราก็ยัดยัดไปฮะเราเพื่อนอะเอามาเผื่อเหมือนกันเอาแบบคิดว่าจะได้ใส่แล้วก็ยัดยัดมาพวกเราอะก็จะไปเปิดกระเป๋าแล้วก็จะเอามาแบบสลับกันใส่แบบแบ่งกันแมททีนี้เราก็จะไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกครั้งที่เราไปเที่ยวแล้วมันก็จะได้เป็นเสื้อผ้าลุคใหม่ๆ
อ่า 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 เราก็เป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองด้วยมันทั้งถูกแล้วบางตัวคือสวยอะแล้วเป็นคนที่แบบไม่ตามแฟชั่นอะไรอย่างงี้ด้วยแหละก็แบบเอาตามความชอบของตัวเองอะไรเงี้ย
เออเออตีละ เอ้ยเนี่ยเสื้อตัวนี้เราก็ซื้อมือสองมาเอาจริงป่ะบางคนอาจจะแบบมีมุมมองไม่ดีกับเสื้อผ้ามือสองแต่จริงๆคือแบบมันใหม่กว่าที่คิดอะคือเสื้อตัวนี้เราซื้อมามือสองแต่มันก็คือแบบใหม่มากแล้วก็แบบดีไซน์ไม่ได้เก่าอะไรอย่างนี้เลยอะ
อ่ะ อ่ะ เออดูใหม่จริง อืมอืมอืม
เนื้อผ้าแบบเอาจริงป่ะมันดีกว่าเนื้อผ้าแบบสมัยนี้เยอะมากอะผู้บริโภคทุกคนมันมีสิทธิ์เลือกเนาะแต่นี้เราแชร์ในมุมมองเราแล้วกันแต่ก่อนเราก็เป็นคนช็อปเสื้อผ้าแบบ fast fair คือก่อนหน้าเนี้ยเสื้อผ้าแบบออนไลน์อะคือเขาจัดโปรโมชั่นลดบ่อยมากแล้วก็แบบเอ้ยคิดว่าซื้อมาจะได้ใส่นะเลยสรุปซื้อมาไม่ได้ใส่ทุกวันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยอะคิดว่าถ้าซื้อมาเราไม่ใส่อย่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออมันมันต้องแบบมีความตระหนักตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เย่เย่เย่
อุ้ยอุ้ย